สวัสดีทุกคนผม Keng Kero นะครับ และนี่คือรายการเรื่องน่ารู้ by Kero EP ที่ 30 แล้ว และเรื่องน่ารู้ในตอนนี้จะเป็นตอนเกี่ยวกับประเทศหนึ่ง ที่ใครหลายคนได้ยินชื่อแล้วอาจจะยังไม่รู้จักกับประเทศนี้ แต่ว่าประเทศนี้เป็นประเทศหนึ่งที่โคตรจะสวยงามเลยแหละ และมีวิวที่ดีด้วย และประเทศนั้นก็คือ ประเทศจอร์เจีย และในคลิปนี้ก็คือ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศจอร์เจีย จะเป็นยังไงไปรับชมกันนะครับ จอร์เจีย หรือสาธารณรัฐจอร์เจีย เป็นประเทศที่อยู่ทางตะวันออกของทะเลดำในคอเคซัสตอนใต้ ในอดีตเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต มีอาณาเขตทางตอนเหนือจรดประเทศรัสเซีย ทางตอนใต้จรดประเทศตุรกี และประเทศอาร์เมเนีย และประเทศอาเซอร์ไบจาน ทางด้านทิศตะวันออกติดกับประเทศอาเซอร์ไบจาน และทางตะวันตกติดกับทะเลดำ โดยประเทศจอร์เจียแบ่งเป็น 9 จังหวัด และ 2 สาธารณรัฐปกครองตนเอง และ 1 นคร โดยมีเมืองหลวงที่ชื่อว่าทบิลิซี ประวัติศาสตร์ของจอร์เจียมีมาอย่างยาวนานเมื่อ 2,500 ปีก่อน และภาษาจอร์เจียก็เป็นหนึ่งในภาษาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน กรุงทบิลิซีซึ่งมีอายุมากกว่า 1,500 ปีแล้ว ตั้งอยู่ในหุบเขาที่งดงาม ซึ่งถูกแบ่งโดยแม่น้ำ พื้นที่ส่วนใหญ่ของจอร์เจียถูกยึดครองโดยเปอร์เซีย ตุรกี อาหรับ และมองโก ในระหว่างคริสตศตวรรษที่ 7 ถึง 18 ซึ่งเป็นเวลา 11 ศตวรรษที่จอร์เจียถูกปกครองโดยเผ่าต่างๆ ทั้งนี้ในระหว่างศตวรรษที่ 11 ถึง 12 จอร์เจียได้รับการคุ้มครองจากรัสเซีย ซึ่งในที่สุดรัสเซียก็ได้ผนวกจอร์เจียเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียและในประเทศราชวงศ์ในปี 1801 อย่างไรก็ตาม ยังมีประชาชนชาวจอร์เจียจำนวนหนึ่งที่ยังต่อต้านการปกครองของรัสเซีย เมื่อระบอบกษัตริย์ของรัสเซียถูกโค่นลง สาธารณรัฐจอร์เจียก็ได้ก่อตั้งขึ้นในวันที่ 26 พฤษภาคม ปี 1918 และภายในเดือนมีนาคม ปี 1921 กองทัพแดงของสหภาพโซเวียตก็ได้ยึดครองจอร์เจียอีกครั้งหนึ่งทำให้จอร์เจียเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต และในวันที่ 9 เมษายน ปี 1991 สภาสูงสุดของจอร์เจียก็ได้ประกาศเอกราชจากสหภาพโซเวียต จอร์เจียประสบปัญหาความขัดแย้งด้านเชื้อชาติตั้งแต่ประกาศเอกราช และเพิ่งเริ่มมีเสถียรภาพในปี 1995 อย่างไรก็ตาม ปัญหาคนพลัดถิ่นภายในกว่า 230,000 คน ก็ยังเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนา ปัญหาความขัดแย้งในดินแดน อับฮาเซีย และเซาท์ออสซีเซีย ซึ่งต้องการแยกตัวออกจากจอร์เจีย ยังคงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ยังคงต้องอาศัยกองกำลังสันติภาพของรัสเซีย และองค์การระหว่างประเทศในการรักษาสันติภาพ ซึ่งต้องมีการเจรจาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบัน การเจรจาระหว่างจอร์เจียกับเซาท์ออสซีเซียมีความคืบหน้าพอสมควร ในขณะที่การเจรจาระหว่างจอร์เจียกับอับฮาเซียยังหาผลสรุปไม่ได้ รัฐบาลจอร์เจียยึดมั่นในแนวทางปฏิรูปเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับนโยบายของ IMF และ World Bank ทำให้ความสำคัญกับการบูรณะเส้นทางสายไหม ในฐานะที่เป็น Eurasian Corridor โดยจะใช้ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของจอร์เจีย เป็นสะพานเชื่อมการค้าระหว่างยุโรปกับเอเชีย จอร์เจียเป็นประเทศที่แยกตัวออกมาจากสหภาพโซเวียตในช่วงหลังของสงครามเย็น ซึ่งก่อนที่จะแยกออกมานั้น มีชื่อประเทศว่าสาธารณรัฐสังคมนิยมจอร์เจีย แต่ก็ยังไม่ได้รับรองจากประเทศใดๆ ทำให้เกิดการต่อสู้เพื่อแบ่งแยกแผ่นดิน จากคนต่างเชื้อสายในประเทศเดียวกัน ส่วนเมืองที่รัสเซียให้การสนับสนุน ก็ได้ออกมาในรูปแบบของกลุ่มชนน้อยที่ต่อต้านรัฐบาลจอร์เจีย ซึ่งทางรัสเซียถือหางอยู่ จอร์เจียถือเป็นรัฐกันชนอีกแห่งหนึ่ง ที่สามารถเชื่อมต่อไปยังยุโรปได้ และในอดีตทางยุโรปตะวันออกก็ถือได้ว่าเป็นเขตอิทธิพลของระบบคอมมิวนิสต์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาวยุโรป และโดยเฉพาะชาวยุโรปตะวันตกเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม ปี 2008 ก็ได้ประกาศสงครามและสู้รบอย่างเป็นทางการกับรัสเซียแล้ว เพราะเนื่องจากถูกทหารรัสเซียบุกเข้าโจมตีทางเซาท์ออสซีเซีย ก่อนหน้านี้เป็นเวลา 2 วันแล้ว แม้ว่าจอร์เจียจะเป็นประเทศเล็กๆ ในภูมิภาคคอเคซัส แต่ในบริบทของการช่วงชิงอิทธิพล ทางการเมืองระหว่างประเทศมหาอำนาจ อย่างเช่น รัสเซีย สหรัฐอเมริกา รวมถึงสหภาพยุโรป จอร์เจียมีบทบาทสำคัญ ด้วยที่ตั้งที่ใกล้กับอิรัก อิหร่าน ตุรกี และยังตั้งอยู่บนเส้นทางขนส่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ นอกจากนี้ปัญหาการแบ่งแยกดินแดนภายในจอร์เจีย ยังทำให้จอร์เจียสามารถเป็นเครื่องมือในการต่อรองระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกา และชาติตะวันตกอื่นๆได้ ผมลืมบอก จอร์เจียมีพื้นที่โดยประมาณ 69,700 ตารางกิโลเมตร และมีประชากรมากกว่า 4 ล้านคน โดยจอร์เจียนับถือศาสนาคริสต์นิกายอีสเทิร์นออร์โธดอกกว่า 75% และนับถือศาสนาอิสลาม 11% และอื่นๆอีก 14% ระบบการศึกษาของจอร์เจียอยู่ในช่วงทำให้ทันสมัยตั้งแต่ปี 2004 แม้ว่าจะมีข้อโต้แย้งก็ตาม โดยเป็นเรื่องบังคับสำหรับเด็กทุกคนที่มีอายุ 6-14 ปี ระบบโรงเรียนแบ่งออกเป็นชั้นประถมวัย ชั้นประถมศึกษา และชั้นมัธยมศึกษา หรืออาชีวศึกษา นักเรียนที่มีปริญญาโรงเรียนมัธยม สามารถเข้าเรียนการศึกษาขั้นสูงสุดได้ เฉพาะนักเรียนที่ผ่านการสอบระดับชาติแบบครบวงจรเท่านั้น ที่จะได้เรียนสถาบันการศึกษาระดับสูง ที่ได้รับรองจากรัฐบาล โดยตรวจวัดจากคะแนนสอบ และสุดท้ายนี้ ประเทศจอร์เจีย ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่ใครหลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก แต่ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ หลายคนก็อาจจะเริ่มรู้จักกับประเทศนี้มากขึ้นแล้ว และเป็นอีกประเทศหนึ่งที่โคตรจะสวยงามเลยแหละ บอกตรงๆ และประเทศนี้คนไทยสามารถเข้าประเทศได้เลย โดยไม่ต้องใช้วีซ่า และก็จบเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศจอร์เจีย หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาตัวไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน Let's get it.